สามคาถาให้ธุรกิจอยู่รอด และ สามคำถามให้ธุรกิจไปต่อ สวัสดีครับ ผมเจน และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมด และมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่อง สามคาถาให้ธุรกิจอยู่รอด และ สามคำถามให้ธุรกิจไปต่อของคุณพูนลาภ คาถาคืออะไร ก็กางเกงที่มีกระเป๋าเยอะๆไง อันนั้นคาโก้ไม่ใช่คาถา คุณพูนลาภผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ welearn ได้บอกถึง สาม คาถาที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอด หนึ่ง ขยายธุรกิจจากกำไรเท่านั้น พูดง่ายๆคือไม่ต้องกู้เงินจากใคร กำไรน้อยก็ขยายน้อย กำไรมากก็ขยายมาก นี่คือปัจจัยหลักที่สร้างความเครียดให้กับเจ้าของกิจการ ช่วงธุรกิจไปได้ดี นี่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนัก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นี่จะกลายเป็นอสูรร้ายมากลืนกินจิตวิญญาณของเรา เงินจะเข้ามากำกับการตัดสินใจ สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน เขาจึงบริหารธุรกิจอย่างระมัดระวัง และวางเบาะรองรับเรื่องไม่คาดฝันไว้ตลอดทาง สอง ไม่เสี่ยงกับการเดิมพันที่อาจทำให้หมดตัว เวลาทำธุรกิจ จะมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่า ทุกอย่างช่างดูเป็นใจ ช่วงเวลานี้ต้องระวังให้มาก เพราะเราจะชะล่าใจมองข้ามความเสี่ยงและเทหมดหน้าตัก เราอาจเดิมพันชนะมาหลายครั้ง แต่การแพ้แค่ครั้งเดียวอาจทำให้เราหมดตัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลตอบแทนจะล่อใจสักแค่ไหน คุณก็ไม่ควรเทหมดหน้าตัก สาม เก็บเงินสดสำรองไว้ให้พอใช้อย่างน้อยหนึ่งปี ที่ welearn จะมีการสำรองเงินสด ให้เพียงพอกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด คือไม่มีเงินเข้าบริษัทเลยหนึ่งปี ก็ยังสามารถดำเนินกิจการได้อยู่ และไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้มัน จนเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า บริษัทหลายแห่งล้มละลาย และหลายแห่งต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างและปลดพนักงานออก แต่ที่ welearn ก็สามารถผ่านวิกฤตนี้มาได้นั่นเอง ต่อมาคือ สาม คำถามให้ธุรกิจไปต่อ เพราะคำถามที่ดีจะทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปข้างหน้า และก้าวตามการเปลี่ยนแปลงได้ทัน หนึ่ง ถามให้ฉุดคิด ตัวอย่างเช่นที่ WeLearn จะให้ความสนใจกับหนังสือที่ขายดีของคู่แข่ง แต่ไม่เคยสนใจกับหนังสือที่ทำยอดขายได้ไม่ดีของคู่แข่งเลย คำถามที่ดีคือ ทำไมเล่มนี้ออกมาแป๊กล่ะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับพวกเขา อย่างนี้เป็นต้น นี่คือคำถามที่ทำให้เราฉุดคิดและลงมือทำ สอง ถามให้คิดเป็น ตัวอย่างเช่น เวลาลูกน้องมาบอกว่าลูกค้ายังไม่ได้พัสดุที่บริษัทส่งไป คำถามที่ดีสำหรับเหตุการณ์นี้คือ คุณคิดยังไงกับปัญหานี้ล่ะ เราเคยเจอปัญหานี้มาก่อนไหม หรือที่ผ่านมาเราแก้ปัญหากันอย่างไร นี่คือคำถามที่ให้เขาได้คิด และแก้ปัญหาเองเป็น สาม ถามให้เรียนรู้ ตัวอย่างเช่น หลังจบงานสัปดาห์หนังสือ ก็จะถามลูกทีมว่า ได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ในครั้งนี้บ้าง มีอะไรอยากจะแชร์กับคนอื่นไหม หรือเราจะทำให้งานครั้งหน้าดีขึ้นได้อย่างไร นั่นคือคำถามเพื่อหาทางเรียนรู้ และทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป เคล็ดลับในการตั้งคำถามที่ดีคือ ควรตั้งคำถามปลายเปิด เพื่อให้อีกฝ่ายแสดงความคิดเห็น อย่ายัดความคิดเห็นของคุณลงไป เพราะจะทำให้พวกเขาไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆออกมา เพลงมา
เลยต้องถามความแน่ใจว่าเธอยังดีมีเยื่อใย
ครับ การตั้งคำถามที่ดีจะช่วยให้ธุรกิจของคุณไปต่อ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับ ทำธุรกิจอะไร คอมเมนต์มาพูดคุย รวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือวิชาคนตัวเล็ก สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ